สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่สาทาโร่หรือสาไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้สาก็จะมาทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสาม ชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามเมษายนถึงสิบสามพฤษภาคมนะคะ การทำนายดวงไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะก็ดูอย่างมีสติอย่างงมงายนะคะ สำหรับ การทำนายดวงเราจะดูในส่วนของสาม part นะคะ part แรกในส่วนของคนโสด คนโสดคนมีคนคุย สถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะ ในคนโสดนะคะมาดูกันว่า ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวสาขอสับไพ่แทนชาวราศีเมษนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีเมษค่ะ คุณเป็นยังไงบ้างโอเคจ้ะ ไพ่ใบแรกคุณได้ The Empress นะคะชาวราศีเมษ ขออภัยเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง คุณได้ไพ่ The Empress นะคะใบที่สองคุณได้ไพ่ Four of Pentacles นะคะสี่เหรียญ ใบที่สามได้ไพ่แปดดาบนะคะ ใบที่สี่อ่ะออกสองใบสองใบนี้แหละ ใบที่สี่คุณได้ไพ่ The Fool นะคะ The Fool แล้วก็ สิบดาบโอ้เก้าดาบ แปดดาบเก้าดาบมาคู่กันเลยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ King of Pentacles นะคะ หกถ้วย King of Swords สามไม้เท้า Strength นะคะ แล้วก็ สิบไม้เท้าโอเคนะคะ ในคนโสด ในคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีเมษนะคะ ตัวคุณได้ไพ่ Empress คือตอนนี้คุณมีความสุขดีอะ คุณมีแฮปปี้ดี คุณมีความสุขดีกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ คุณก็เลยหวงแหนความโสด ได้ไพ่สี่เหรียญขึ้นมา คุณก็เลยหวงแหนความโสดนะคะ เหมือนว่าอยู่แบบนี้คุณมีความสุขอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณก็ยังรักอิสระนะคะ ได้ไพ่ The Fool ขึ้นมา คุณยังรักอิสระนะคะ ยังไม่อยากมีคู่นะคะ เนื่องจากที่ผ่านมาคุณอาจจะ เคยเจอประสบการณ์หรือเหตุการณ์ในอดีตที่มันทำให้คุณ รู้สึกไม่มั่นใจนะคะ รู้สึกไม่มั่นใจกับการมีคู่ รู้สึกว่า มันทำให้เรารู้สึกเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับนะคะ การมีคู่เนาะ คุณก็เลยมุ่งเน้นไปที่เรื่อง งาน นะคะ เพราะจริงๆคุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นนะ ถ้าคุณมีคู่นะ คุณเป็นคนที่จริงจังจริงใจ แล้วก็ ฟันฝ่าอุปสรรคไม่ถอยอะนะคะ แต่ถามว่าจะมีคนเข้ามา อาจจะมีคนเก่าๆเข้ามานะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่านะคะ เข้ามาวนเวียนอยู่กับคุณอยู่นะ แต่คุณยังมุ่งเน้นไปที่เรื่องงานนะ คุณยังอยู่ คุณเก่ง คุณเก่ง คุณแกร่ง คุณก็ยัง คุณยังอยู่ได้ งานคุณก็เยอะนะคะ คุณก็เลยไม่มีเวลาคิดเรื่องคู่นะคะ คุณก็เลยเหมือน อยู่โสดดีกว่า โสดแล้วมีความสุข The Empress ชอบ โสดแล้วมีความสุขนะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ในคนโสดชาวราศีเมษค่ะ ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง Let your friend help you นะคะ เขาบอกว่า คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support อาจจะเป็นเพื่อนคุณนะคะ คุณจะอยู่กับกลุ่มเพื่อน แล้วก็อยู่กับครอบครัว ครอบครัวจะเป็นสิ่งที่เยียวยารักษาดูแลของคุณนะ พ่อแม่พี่น้องนะ ครอบครัว แล้วก็ Word Written ก็คือเวลามันจะทำให้เรา มีความรักอีกครั้งหนึ่ง เวลาก็จะทำหน้าที่ของมันนะคะ เพื่อจะให้ คุณอยู่ คุณมี ชีวิตรักได้นะคะ ต้องใช้เวลานะ ช่วงนี้ก็อยู่โสดไปก่อนนะคะ โสดแบบมีความสุขนะ โสดแบบมีความสุข เดี๋ยวเปิดไพ่ให้ไพ่แนะนำว่า Two of Action นะคะ เขาบอกว่า ให้คุณ พยายามทำช้อยเลือกช้อยนะคะ เลือกนะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุด เลือก สิ่งที่จะทำให้เราสามารถ move forward move ไปข้างหน้า คือขยับไปข้างหน้าได้นะคะ คุณอาจจะเจอคนใหม่ๆ คุณอาจจะเวลาจะทำให้คุณเจอคนใหม่ๆนะคะ แล้วก็คนที่สามารถช่วยเหลือคุณนะคะ ช่วยเหลือ แล้วก็มาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นประสบผลสำเร็จนะคะ เขาบอกว่าให้คุณ ให้คุณลอง มองกว้างๆ มองภาพกว้างๆนะคะ แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดี โอเค นะคะ ชาวราศีเมษค่ะ จบ นะคะ ในคนโสดมาดูคนมีคนคุยค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ คนคุยก็คือสถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคนคุยนะคะ คนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าอย่างไรบ้าง ในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ หลังเดือนของเดือนกรกฎาคมนะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้ The Moon เกิดอะไรขึ้นตัวตนของคุณได้ไพ่ The Moon นะคะ ได้ไพ่สี่ถ้วย สี่เหรียญ ไพ่ The World นะคะ The Strength นะคะ Emperor หกเหรียญ เจ็ดถ้วย The Lover The Fool รู้แล้วว่าทำไมถึงความรักคุณไม่ชัดเจนสักที หนึ่งเหรียญนะคะอ่ะ ชาวราศีเมษคนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตัวตนของคุณอ่ะ คุณเป็นคนลึกลับ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ แต่คุณเป็นคนที่ วิตกกังวล หวาดกลัว นะคะ กลัวที่จะ ใช้ชีวิตคู่ นะคะ ถามว่าเขามามอบความรู้สึกดีๆให้คุณนะ เห็นไหมคะ เขามายื่นความรู้สึกดีๆ มามอบความรักให้คุณ แต่คุณเหมือนยัง เฉยๆ นิ่งๆ เฉยๆ นิ่งๆ เหมือนรับรู้ เหมือนไม่รับรู้ นะคะ แต่คุยไหมคุยนะคะ ตัวเขาเป็นคนที่ อัธยาศัยดี เป็นคนที่ ใจกว้าง The World ไพ่ The World เป็นคนที่จิตใจดี อัธยาศัยดีนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างจะห่วงความโสด นะ ห่วงความโสด เอ๊ะ ยังไงนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณเหมือน เหมือน ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างจะเยอะ ไพ่สตริงขึ้น ต้องใช้ความอดทนอะในการที่ คบกันอะ เพราะว่าต่างคนต่าง ต่างสามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองขาของตัวเองนะคะ เวลาคบกันอะมันไม่ มันไม่ใช่ มัน มันเหมือนกับว่าจะต้องใช้ความอดทน ความพยายาม ความ อดทนมากนะคะ อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ คุณอาจจะอดทนกับเขามากนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าประสบผลความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ <coughs> ขออภัย <coughs> คุณก็เลยเหมือนว่า ตัวคุณน่ะต้องอดทนกับเขา นะคะ เห็นไหมคะ คุณได้ Six of Pentacles คุณให้เขาโดยที่ไม่ลังเลอะ คุณสามารถให้เขาได้ทุกอย่าง นะ แต่ตัวเขาอะเหมือนกับ มีตัวเลือกเยอะ ยังมีตัวเลือกอะ ยังมีตัวเลือกเข้ามา อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ นะคะ อีกคน อีกคนถ้าอดทนแล้วเราสามารถที่จะให้อะไรเขา แต่เขา เราน่ะรักเขานะ ไพ่ The Lover ขึ้น ตัวเราน่ะรักเขา รักเขาคิดถึงเขา นะ แต่ตัวเขาเหมือนรักอิสระ นะ เขายังไม่อยากมีชีวิตคู่ ยังไม่อยากใช้ชีวิตคู่ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ไพ่สรุปไพ่หนึ่งเหรียญ เดี๋ยวมา ดูกันว่าหนึ่งเหรียญมันคืออะไร หนึ่งเหรียญจะสามารถเริ่มต้นหรือไปต่อได้ไหมนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาเนาะ ขอเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ สำหรับคนมีคู่นะ <coughs> ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญคือไพ่มีไพ่ Justice ขึ้นมา แล้วมีไพ่สาม สามไม้เท้า แล้วก็ไพ่ Queen of Swords นะคะ บอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนั้น ความรักของคุณสามารถไปต่อได้ ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะฟันฝ่าอุปสรรค นะคะ ขึ้นอยู่กับคุณนะ เพราะไพ่ใบสุดท้ายคือ Queen of Swords ราชินีถือดาบถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆที่จะคบคนนี้ที่จะอยู่กับคนนี้ก็ได้นะคะ แต่ต้องใช้เวลา เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร <coughs> ไพ่บอกว่าความรักของคุณเหมือนเด็กๆเหมือนเด็กเล่นขายของกัน เขาบอกว่าแล้วก็ ก็ให้เรียนรู้กันไป เรียนรู้ที่เรียนรู้ในส่วนของอื่นๆ เรียนรู้ในส่วนของอื่นๆในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ทั้งในเรื่องของ finance finance and career คือการช่วยเหลือกันนะคะ finance การปัจจัยในการที่จะ ช่วยเหลือกัน support กันนะคะ นอกจากความรักเนาะ มันจะทำให้ความรักของคุณยืนยาว ถ้าคุณสามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้คุณก็ไปต่อได้นะคะ กับคนนี้ ชาวราศีเมษ เดี๋ยวเปิดให้นะคะ คนในคนที่มีคนคุยนะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ ไพ่บอกว่า a new beginning นะคะ หมายถึงว่าคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อย่างสวยงาม ก็บอกว่าไม่ต้องมีความกลัว นะคะ ให้เดินไปข้างหน้าทีละสเต็ปทีละขั้นตอนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคนนี้ใช่ นะ อันนี้ไพ่บอกว่าให้คุณให้คุณก้าวเดินไปข้างหน้า ไม่ต้องคิดถึงสิ่งที่อยู่ข้างหลัง ว่ามัน มันคืออะไร แล้วคุณจะเจอสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เจอ คุณเชื่อ ถ้าคุณเชื่อในความเชื่อในความเป็นจริงนะ ถ้าคุณเชื่อว่าคนนี้ใช่นะคู่คุณก็ใช่แหละ โอเค จบค่ะ คนมีคนคุยนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนมีคู่ ชาวราศีเมษ <coughs> คนมีคู่ชาวราศีเมษนะคะ เป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน เดี๋ยวขอสับไพ่นิดหนึ่งนะ คนมีคู่ชาวราศีเมษครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้ Page of Cups นะคะ <coughs> สองดาบ Queen of Wands นะคะ Queen of Cups สองไม้เท้า Justice หนึ่ง Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้า แล้วก็หนึ่งถ้วย Page of Swords King of Swords สิบไม้เท้า อ่ะ เรามาดูกัน ในคนมีคู่ชาวราศีเมษในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ตัวตนของคุณอ่ะ คุณอารมณ์แปรปรวนมากเลย คุณอารมณ์แปรปรวน อารมณ์อ่อนไหว คุณเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งเลยนะคะ แล้วก็คุณเหมือนกับว่า ไม่อยากพูด ไม่อยากคุย ไม่อยากสื่อสารนะ คุณปิดตา หรือก็เกิดความลังเล ไม่อยากคุยด้วย ไม่อยากคุยกับคู่ของคุณหรือเปล่านะคะ ตัวเขาก็ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเอง นะคะ มีความคิดเป็นของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองนะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณก็ ไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็เหมือนคู่ที่อยู่ด้วยกันมา ไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวานะคะ ก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ เป็นคู่กันก็คือคู่กันนะคะ แล้วก็ ปัญหาของพวกคุณน่ะ มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าคู่ของคุณอยู่ด้วยกัน เพิ่งเหมือนเพิ่งเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกันน่ะ ต่างคนต่าง ต่างอยู่ในวังวนความคิดอารมณ์ของตัวเอง มากเกินไป นะคะ ไม่ค่อยปรับจูนเข้าหากันน่ะ เหมือนว่า เป็นการเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่เลย นะคะ ไพ่ใบสรุปมันก็เลยบอกว่า คุณก็ เหมือน โอเคไปได้ ไปต่อได้ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคกันไปนะคะ เขาก็เหมือนว่า เออ มีปัญหาเขาก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่ามันเหนื่อยไหม เหมือนคุณอยู่ด้วยกันแล้วไม่ค่อยมีความรักอะ มันเหนื่อยนะ แบกรับภาระนะ สิบไม้เท้าคืออะไร เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ มันเหนื่อยนะ อยู่ด้วยกันแล้วแบบ เหมือนอยู่เพราะหน้าที่ อยู่เพราะ <coughs> อยู่เพราะหน้าที่ อยู่เพราะความเหมาะสม อยู่เพราะ สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ อืม เขาบอกว่า สิบไม้เท้านะคะ แบกรับภาระ เขาบอกว่า คนหนึ่งพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง อีกคนหนึ่งก็เหมือนเดอะสตาร์ มีความหวัง มีความหวัง มีความสุข มีความหวัง ในมุมของตัวเอง อีกคนก็เหมือนอยากเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีไพ่ The Tower ขึ้นมานะคะ มันเหมือนกับว่าคุณมีความคิดไม่ตรงกันอะ พูดง่ายๆ ก็ ก็เลยเหนื่อยอะ ความคิดของพวกคุณต่างคนต่างคิดต่างคนต่าง คนหนึ่งอาจจะอยาก หันหน้าคุยกัน อ่า อยากปรึกษาหารือกัน อีกคนก็ยังแบบ มีความสุขในส่วนที่เขาเป็น สรุปคืออาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ขัดแย้งกัน คุณก็เลยรู้สึกเหนื่อย มันก็เลยเหนื่อยในความสัมพันธ์นะ อ้าว เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะ ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างจะสูง ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรบ้างใน ชาวราศีคุณเป็นเนื้อคู่กันอะโซเมทขึ้นมาเลย บอกว่าให้คุณคุยกันนะคะ เห็นไหมคะ <coughs> โซเมท คุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะ โซเมท แล้วก็บอกว่า ให้ช่วยเหลือกันบ้างนะคะ เรื่องความรักมันต้องมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาทั้งไฟแนนซ์ทั้งการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็เรียนรู้นะคะ ให้เรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกัน ทำยังไงอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะคะ พยายามเรียนรู้ไปนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มให้อีกสักใบหนึ่งนะ สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ชาวราศีเมษ อืม Helper of Action นะคะ เขาบอกว่าคุณน่ะ <coughs> ให้คุณพยายามแสดงออก แสดงออกในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วมันดีอ่ะ ให้คุณแสดงออก หรือให้คุณพูดออกมาก็ได้นะคะ ให้วางแผนในการทำว่าจะทำอย่างไรนะคะ อย่าบอกว่าไม่มีเวลา อย่าบอกว่ายุ่งนะคะ ให้ทำให้ตัวให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ทำให้อีกคนเขารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วเขาก็มีความสุขนะคะ แล้วคุณก็จะเจอสิ่งที่ดี อ่า Can do anything with a smile หมายถึงว่าสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยรอยยิ้ม โอเคนะคะ ชาวราศีเมษนะ จบค่ะ ชาวราศีเมษก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ